สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พญาบึ้งให้โชคใหญ่ คาบเลขออกมาให้สามตัวชัดๆ มาแล้วเลขพญาบึ้ง คาบออกให้ปากหลุมสามตัวชัดๆ วันนี้แล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกห้า บรรดานักหาเลขต่างพากันหาเลขดี เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเลขพญาบึ้งเป็นอีกหนึ่งความหวัง ที่บรรดานักหาเลขต่างรอคอยโดยชาวบ้านแห่เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่ง ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลย่านรีอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี หลังจากทราบข่าวว่าบริเวณสวนหลังบ้านดังกล่าว มีรูบึ้งใหญ่อยู่ โดยชาวบ้านให้ผู้ที่เชี่ยวชาญทำพิธีเพื่อขอเลขกับพญาบึ้ง โดยเริ่มจากทำขันห้าและมีค่าครู ยี่สิบสี่ บาท พร้อมดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจุดธูปบอกกล่าวขอขมาขอลาภ เมื่อทำพิธีเสร็จเรียบร้อย จึงเริ่มพิธีการขอลาภกับพญาบึ้งโดยนำตัวเลขที่เขียนในกระดาษจากเลข ศูนย์ถึงเก้า จำนวน สาม ชุด นำมาพันม้วนกันจนแน่น จำนวน สามสิบ แผ่นแล้วหย่อนลงไปในรูของพญาบึ้ง จากนั้นนั่งรอลุ้นให้พญาบึ้งเขี่ยขึ้นมา หลังจากนั้นตัวบึ้งดังกล่าวได้เริ่มขยับตัว ใช้ขาเขี่ยกระดาษที่พันม้วนขึ้นมาไว้ บริเวณปากรูจำนวน สอง แผ่น แล้วกลับลงไปในรูเช่นเดิม ชาวบ้านจึงได้นำกระดาษที่พญาบึ้งนำขึ้นมาดูพบว่าเป็นเลข เจ็ด และ หนึ่ง จึงนำมาวางใกล้ๆกับรูพญาบึ้งห่างออกมาเล็กน้อย โดยแยกไว้คือเลข หนึ่งเจ็ด ต่อมาได้บอกกล่าวว่าถ้าพญาบึ้งจะให้เลขสามตัวตรงให้นำขึ้นมาไว้บนปากรูอีกรอบ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจากนั้นได้สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก เมื่อเปิดดูตัวเลขในแผ่นกระดาษพบว่ามีเลข หกหนึ่งแปด และตัวเลขทั้งหมดยังตรงกับเลขที่บ้านดังกล่าวด้วย คือเลข หนึ่งเจ็ดหก บรรดานักหาเลขต่างนำเลขดังกล่าวไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกห้า นี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับใครที่ชอบเลขดังกล่าวสามารถซื้อตามกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ